สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปกินข้าวหน้าปลาไหลย่างร้อนๆ หน้าเยิ้มๆ กินได้สามแบบที่ร้านเอโดกาวะมีหลายสาขานะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากินที่สาขาห้าง Abeno harukas ชั้น สิบสอง รสชาติจะเด็ดกินได้สามแบบเป็นอย่างไรไปติดตามชมในคลิปเลยค่ะ นี่นะคะมาแล้วนะคะเมนูของเราในวันนี้นะคะจากร้านเอโดกาวะนะคะ เมนูมีชื่อว่า Hitsumabushi unagi อืมเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ ที่มีวิธีการกินได้สามแบบนะ ก็วิธีแรกคือก็กินกินแบบนี้เลย plain ๆนะคะ แบบที่สองก็คือกินกับเครื่องเคียงนะคะ ก็คือเป็นต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็วาซาบิ กับแบบที่สามตักข้าวมาใส่ถ้วยแล้วก็เทชาใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับโอชะสเกะนะคะ เป็นข้าวกับชา เขาก็จะมีซุปนะ เป็นซุปใส น่าจะเป็นซุปปลาแหละเนาะ แล้วก็มีเครื่องเคียงคือผักดองค่ะ สำหรับร้านเอโดกาวะนะคะ ถ้าใครที่ไม่กินปลาไหลเนอะ อย่างเช่นอบลุงเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกินปลาไหลนะ เขาก็มีเมนูอื่นให้เลือกด้วยนะคะ ซึ่งเมนูที่พี่อบลุงเลือกก็คือเป็นข้าวหน้าปลาดิบนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้ Camera eat first ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาชิมให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่คาเมล่ากำลังกินอยู่นะคะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มรับประทานอาหารกันที่ร้านเอโดกาวะนะคะ เมนูนี้อย่างที่บอกเนาะมีชื่อว่า Hitsumabushi ใช่ไหม Hitsumabushi นะ คิดว่าพูดไม่ผิด โอเค เราจะเริ่มรับประทานกันแล้วนะคะ นี่คำแรก ปลาไหลย้อยเยิ้มนะคะ อุนางิ อาหารที่ให้พลังแก่ชาวเรา นี่นะคะ อืม อบลุงมองตา ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เราจะเริ่มรับประทานปลาไหลกันแล้วนะคะ หลังจากที่ให้กล้องกินไปแล้ว นี้ถึงตาเรา กินละเด้อ อืม หอม หวาน เดี๋ยวกินข้าวด้วยนะคะ มีความเยิ้มย้อย
อืมไปได้
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวคำต่อไปเราจะกินกับเครื่องเคียงนะคะ ก็คือวาซาบิกับต้นหอม แต่ว่าสาวแซ่บไม่กินต้นหอม ก็กินแต่วาซาบิแล้วกัน นี่ใส่วาซาบิแล้วเด้อ อืม อันนี้ก็หอมแปลกๆ หอมวาซาบิไปด้วยนะคะ อ่าใช้ได้เลย จะบอกว่าเราลืมแหละ เขามีพริกที่เรียกว่าซันโชเนาะ เป็นพริกที่แบบมันจะชาลิ้นนิดๆน่ะ เดี๋ยวเราต้องโรยไปในข้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะโรยพริกอันนี้ลงไปก่อน จำไม่ผิดมันจะมีความหม่าล่านิดๆนะ ไอ้พริกเนี้ย คนที่ชอบก็คือชอบ คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยค่ะ นี่เรียบร้อย โรยเรียบร้อย ลองกินแบบโรยก่อนนะคะ อืม หอม พี่อมน่าจะชอบเนี่ยพริกแบบเนี้ย ชิมหน่อยไหมอ่ะ ปลาไหลอ่ะ
อืม
ตอนนั้นพี่อมก็ชิมนะ เอาปะ แล้วอันต่อไปสาวแซ่บก็จะกินแบบ เขาเรียกอะไรโอชาสึเกะนะ วิธีการก็คือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตักข้าวแบบนี้นะ พร้อมปลาไหลของเรา ลงในชามแบบนี้นะคะ อืม อืม เดี๋ยวเราจะเทชานะคะ ลงไปในนี้ อืม นี่นะคะ ก็คือเป็นโอชาสึเกะนะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมกันค่ะ กินแล้วนะคะ โอชาสึเกะ อืม เออ มันก็เป็นความรู้สึกอีกฟีลหนึ่งอะ อารมณ์ข้าวต้มเครื่อง แปลกดี ใครชอบกินแบบไหนก็ลองเลือกกินกันดูนะคะ ตอนนี้ขอสาวแซ่บไปกินก่อนนะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ